สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีเนาะ ประจำวันที่ 13 ธันวาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 8 กับ 6 นะคะ 9 กับ 9 กับ 1 เนาะ 80 81 83 86 89 60 61 63 68 69 961 381 816 869 หรือจะจับคู่เอาก็ได้นะ 8118 8998 6996 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไป สามัคคี 8 กับ 1 9 กับ 2 80 81 83 84 86 89 10 12 13 15 18 19 815 591 826 729 แล้วก็ 416 8118 8998 1221 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ 819 มาเหมือนกันเด้อต่างกัน 6 กับ 2 ก็ 862 เลยเนาะ ง่ายๆ สั้นๆ 791 7 195 197 ก็ได้เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ